<laughs> โอ้ยสวัสดีร้อยรอบพันรอบครับผมโอ้ยกล่องมันตันนะครับนำมากินเนาะผู้สาวน้อยโอ้ยแต่ละตนสัตว์เลยครับผม <laughs> อ่ามันจะมาสตัดอีกครับผมเหมือนนี่ผมจะมาขอปรุงยำครับยำไข่เยี่ยวม้าปรุงเลยนะครับมาสตัดอีกเนาะ พูดมาแล้วศูนย์ครับผมนี่ศูนย์ไม่คือหนึ่งไม่คือสองไม่คือสามแต่มันคือศูนย์ครับผมนี่ผมชูรสโรยลงไปผมจะใส่เยอะเลยครับจะใส่หลายๆแต่ว่าผมใส่หลายแซ่บหลายเส้นน้อยแซ่บน้อยครับผมนี่ละ นี่ครับนี่ผมใส่นี่นะครับน้ำตาลครับนี่น้ำตาลมิตรผลแล้วครับนี่ไม่ใช่น้ำตาลใยผลนะครับแต่มันเป็นน้ำตาลมิตรผลครับผมโอ้ยอย่าได้ครับบอกเขาเจ้าสิเนาะ นี่เขาใส่ไปใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ลงไปนี่ครับเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นน้ำปลาหยดทองครับผมนี่ปกติผมจะใช้น้ำปลาสามขวดร้อยครับผม <laughs> วันนี้ขอเป็น ขอเป็นเมนูพิเศษนะครับขอคนพิเศษเฉพาะคนรู้ใจพุ่นแล้วคนมาเนาะนี่ครับกระแทกลงไปผม อ่าเดี๋ยวแกะก่อนแกะกันเลยนะ นี่ครับผมแกะใส่ใส่น้อยใส่น้อยจะน้อยครับผมเป็นโรคไตครับผมมากินเค็มไม่ได้ครับผมเป็นคนขาดหวานโอ้ยต้องหวานกับหวานมาเลยครับผมเป็นโรคเบาหวานผมนี่ต่อไปนี้ผมจะเป็นการโคเรครับผมเขาเรียกโคเรเนาะนี่ครับ นี่ละโอ้แสบบ่แสบไปกินเอาเด้อผู้สาวสำน้อยสนใจทักแชทนะครับบนเนาะมีเตียงว่าผู้เด็กใดผมเอาไปเลยครับสิบห้าร้อยครับกโหลกขาวกักหนึ่งมันว่ามันว่าฝ่าเอานี่จากเฮียนเพิ่นว่าน้ำตาสิไหลครับผมเจ้าของฟาร์มหนูเด้อครับนี่เพิ่นว่าโอ้ยขันผู้ใดเอาไปได้เนี่ยผู้ใดสิแถมเขาสอบหนึ่งมานะโอ้ยน้ำตาสิไหลครับต้องบอกผมมีสิทธิพิเศษครับผมถ้าไม่พอใจยินดีเบิ้ลพนะนะโอ้ยนอนนอนนอนทดลองใช้งานฟรีรับหนึ่งเดือนเต็มครับผมกับพอใจผมเขาว่าบ่บ่แต่บ่บ่หนาขึ้นกันบ่มีแฮงนำกันเนาะ นี่ครับผม อันเสร็จเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ครับนะผมซีมนะเขาเรียกว่าซีมเบิ้งซีมเบิ้งซีมเบิ้งไม่ใช่ซอมเบิ้งนะซีมเบิ้งครับนี่ ขอขออนุญาตขออนุญาตชิมนะครับเนาะ ปัดตัว เด็ดครับผม เนาะ เอ้ยกิน ยำไข่เยี่ยมมาประมาณนี้โอ้แซ่บแซ่บนัวคั่วกลิ้งครับผมนี่ไม่แซ่บไปหาหมอหานกันต้องหมอหานมันไกลต้องหมอโก้ครับหมอโก้คุณสวยพิกัดบ้านซองครับผม